ที่กำลังเป็นทิศทางการพัฒนาของโลกก็คือการพัฒนาไปสู่ยานยนต์ไฟฟ้าโดยจะมีวิทัศน์เรื่องแรกจะเป็นโรดแมพทิศทางการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยไปสู่การเป็นฐานการผลิตและส่งออกยานยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าหรือ EV Hub ของภูมิภาคและของโลกในวันข้างหน้า และเรื่องที่ 2 โครงการวิจัยและพัฒนาเพื่อดัดแปลงรถยนต์ใช้แล้วให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าในราคาไม่เกิน 200,000 บาทหรืออาจถูกลงเรื่อยๆให้เป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ไม่สามารถซื้อรถใหม่เป็น EV ที่ยังแพงอยู่ โดยนอกจากจะช่วยประหยัดเงินค่าน้ำมันได้ยังสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เกือบ 50% แล้วก็ทราบว่ามีเอกชนรายหนึ่ง ที่กำลังเปิดตัวควายทองรถเมล์ไฟฟ้าแบรนด์ไทยช่วยเติมเต็มระบบขนส่งมวลชนของเราที่สามารถประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็ขอชื่นชม และให้กำลังใจมาณที่นี้ด้วยนะครับ อีกไม่นานก็คงได้เห็นวิ่งกันตามท้องถนนแล้วก็ขอให้ดูเรื่องมาตรฐาน คุณภาพต่างให้ดีนะครับให้มีการรับรองมาตรฐานให้ดีที่สุดนะครับ ที่แพงที่สุดในรถยนต์ไฟฟ้าก็คือแบตเตอรี่ เราต้องเร่งการพัฒนาให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ต่างประเทศก็มีปัญหาเช่นกันในเรื่องของอายุการใช้งาน จะเห็นได้ว่ามีแบตราคาถูกราคาแพง นะครับถ้าราคาถูกมันก็คุณภาพก็ด้อยกว่าราคาแพงบางทีมันก็แพงเกินไปที่จะซื้อมานะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยกำลังพัฒนาในเรื่องนี้ในพื้นที่ของ EC นะครับเรื่องแบตเตอรี่และเรื่องรถไฟฟ้านะครับเป็นหนึ่งในโครงการ Fast Track ของเราด้วย ขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมของเราให้เหมือนกับรักษาสุขภาพของตนเองและดูแลทุกคนในครอบครัวและคนอื่นๆให้มีความสุขด้วยกันนะครับเพราะเราอยู่ร่วมกันบนแผ่นดินไทยทุกคนนะครับสวัสดีครับ